เสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวนี้บ่มีเบรกนะครับ เปิดปุ๊บบ่มีเบรกนะ อันตราย ห้ามเด็กน้อยเล่นนะครับ บ่มีเบรกเด้อ มันหยุดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันสิหยุดเองมัน ไม่มีเบรกเครื่องนี้ เสร็จแล้วก็ อ่า ปุ่มเปิด กด on ตึง ตัวนี้เลือก Standard Strong ซักแรง Fast ซักเร็ว อันนี้ Soft ซักแบบนิ่มนวล ตัวนี้ อันนี้แซ อันนี้ซัก อันนี้ล้าง และอันนี้ปั่นแห้ง นี่จะเอาแซ่น้ำกะกดให้ขึ้นทั้งสีเลย ตึ๊ด อันนี้ซักอย่างเดียว อันนี้ซักล้าง อันนี้ล้างปั่นแห้ง อันนี้ปั่นแห้งอย่างเดียว นี้ระดับน้ำ มี High Small น้อย Low ต่ำ Medium กลาง High สูง สี่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สมมุติว่าเลือก Standard อันนี้ ซักล้างปั่นหมาด แล้วก็นี่ ก็สตาร์ทเลย สตาร์ทตัวนี้นะครับ สตาร์ทตัวนี้ ตึ้ง ทำงานเลย ปิดก่อน ปกติเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อยู่ที่ Standard อยู่ที่ซักล้างและปั่นหมาด แล้วก็อยู่ที่ Medium กลาง สามารถสตาร์ทได้เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องตั้งอะไร ตึงแบบนี้ก็ได้ เปิดให้ดูอีกที กดตึง นี่อยู่ Standard อันนี้ปกติสามารถกดตกลงได้เลย ตึงเสร็จแล้วเรียบร้อย หลีกเลี่ยงทำครับ เพราะบ่มีเบรก โอเค